วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับตัว Tokenomist.ai ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ดูตัว Tokenomics ของเหรียญนั้นๆ และตารางการปลดล็อกนะครับหรือว่า Token Unlock ของเหรียญที่อยู่ในโลกคริปโตได้ครับ สวัสดีครับ สายลับคริปโตครับผม ผมปอนครับ เคยสงสัยไหมครับว่าเวลาเหรียญดิ่งมากๆ หรือว่าตลาดเนี่ยมีการเทขายตัวโทเค็นหรือเหรียญเนี่ยอะไรเป็นเหตุผลหลักที่ทำให้เหรียญเหล่านั้นตกลงหรือดิ่งลง โดยสาเหตุหลักๆนะครับมาจากทีมหรือ VC นะครับถึงกำหนดการปลดล็อก หรือว่าสามารถเทขายตัวโทเค็นนั้นๆได้นะครับทำให้ราคาเนี่ยมีการดิ่งลง แล้วเราจะสามารถรู้ตัวของไทม์ไลน์หรือการปลดล็อกของโทเค็นเหล่านี้ได้ยังไงนะครับครับวันนี้ก็เลยจะมาแนะนำนะครับตัว Tokenomist.ai ซึ่งเป็นแพลตฟอร์มที่ใช้ดูตัว Tokenomics ของเหรียญนั้นๆ และตารางการปลดล็อกนะครับหรือว่า Token Unlock ของเหรียญที่อยู่ในโลกคริปโตได้ครับเราสามารถดูจำนวนการปลดล็อกของเหรียญนั้นๆ ว่ามีจำนวนเท่าไหร่ ปลดล็อกตอนไหน ปลดล็อกเวลาไหนนะครับแล้วก็ allocation หรือว่าโครงสร้างของพื้นฐานของเหรียญเนี่ยมีการแจกจ่ายในส่วนไหนบ้างเท่าไหร่ ตัว Tokenomist.ai เนี่ยสามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้เลยครับ ต่อไปนะครับเรามาดูวิธีการใช้งานของตัว Tokenomist.ai กันดีกว่าครับ ซึ่งสามารถใช้งานได้ง่ายๆมากเลยครับ เข้าเว็บไซต์ Tokenomist.ai ครับผม แล้วก็ search ชื่อเหรียญนะครับที่เราต้องการค้นหานะครับ ตัวหน้าเพจนะครับก็จะโชว์แสดงข้อมูล overview นะครับว่าตัวโทเค็นนั้นเนี่ยมี market cap ปัจจุบันเท่าไหร่แล้ว circulating supply มีเท่าไหร่นะครับในระบบแล้วก็ตัว max supply ครับรวมถึงตัว token unlock progress ด้วยนะครับ ว่าตอนนี้ unlock ไปแล้วกี่เปอร์เซ็นต์
สำหรับตัวด้านขวามือนะครับจะเป็นแท็บแสดงข้อมูลครับ upcoming event จะเป็นในส่วนของการเขาดาวนับเวลาถอยหลังของการ unlock ครั้งต่อไปครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น key feature ของทาง Tokenomist เลย ว่าจะมีการปลดล็อกในอีกกี่วันข้างหน้า และจำนวน supply ที่ปล่อยออกมาสู่ตลาดเนี่ยเป็นจำนวนเท่าไหร่ครับ ถัดมานะครับ เลื่อนลงมาเราจะเจอชาร์ตภาพรวมแสดงข้อมูลของเหรียญของตัวราคา และก็ตัว supply ที่ปล่อยออกมาในตลาด ว่ามีแนวโน้มทิศทางเป็นยังไงครับ ส่วนด้านซ้ายมือจะเป็นการแสดงตัว tokenomics ของเหรียญคร่าวๆ ว่าในแต่ละส่วนได้รับตัวโทเค็นหรือเหรียญเนี่ยไปเท่าไหร่บ้าง
โอเคครับ แล้วเจ้าตัว Tokenomist.ai เนี่ยเหมาะกับใครบ้างนะครับ เหมาะกับนักลงทุนทั่วไปหรือว่าเทรดเดอร์ที่อยู่ในตลาดเลยครับ ที่ต้องการข้อมูลจริงๆนะครับว่าเหรียญหรือโทเค็นเหล่านั้นมีการปลดล็อกจำนวนมากแค่ไหน แล้วก็มีระยะเวลาในการปลดล็อกเนี่ยเท่าไหร่กี่ปี แล้วก็เหมาะกับ Builder หรือว่าทีมนะครับที่ต้องการ build project นะครับในการดูตัว Tokenomics ที่มีพื้นฐานที่ดีครับที่อยู่ในตลาด แล้วก็สามารถ create ตัว Tokenomics ได้เองนะครับครับสุดท้ายนี้นะครับสำหรับใครที่อยากรู้ข้อมูล Token Unlock ต่างๆ ที่มีอยู่ในตลาดคริปโตนะครับสามารถสมัครใช้งานเจ้าตัว Tokenomist.ai ได้เลยนะครับ สมัครใช้งานได้ง่ายนะครับ แล้วก็ฟรีด้วยครับ ครับสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับ ทางช่องทางโซเชียลมีเดียนะครับของ BinanceTH Academy แล้วก็พบกันใหม่นะครับ EP หน้าครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
คำเตือน คริปโทเคอร์เรนซีและโทเคนดิจิทัลมีความเสี่ยงสูง ท่านอาจสูญเสียเงินลงทุนได้ทั้งจำนวน โปรดศึกษาและลงทุนให้เหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่ยอมรับได้